เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสีแควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกัน เข้ามาพูดคุย เข้ามาสนทนากันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีมีดนะครับเขาเรียกว่าเก่าๆหรือว่ามีดในยุคโบราณนะครับ ก็จะมาให้ท่านได้รับชมนะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับนะท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วหากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ ก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะครับ หรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับนะถ้าดูแล้วเห็นแล้วสงสัยตรงไหนนะครับนะก็อย่าเก็บข้อสงสัย หรือว่าปัญหาใดๆก็เอาไว้เพียงท่านเดียวนะครับ ก็ติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลยนะก็กดมาที่เบอร์ 086 นะครับ 329 1496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะก็หรือว่า กดมาทาง LINE นะครับนะ ก็คือของผมได้นะครับแอดไลน์ผมเข้ามาได้หากท่านไหนอยากจะ ชมเขาเรียกว่ามีด เป็นภาพนิ่งภาพถ่ายนะครับเต็มด้ามเต็มฝักนะก็ แคปหน้าจอนะ ของผมก็คือเข้ามาได้เลยนะครับก็ให้กดมาที่เบอร์ 0863291496 นะหรือแอดไลน์นะครับนะแอดไลน์เบอร์ไลน์ที่ผมได้เรียนไปเป็นภาษาอังกฤษก็ท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะ ก็ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับยกเว้นคำถามเดียวและก็คำตอบเดียวที่ ขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบให้นะครับก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็ ดูแล้ว เหมือนเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วส่วนใหญ่มันก็จะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นก็เป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคนและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามานั้น ก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวนะครับนะจริงๆต้องการคำตอบเดียวจริงๆนะก็คือมีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้องทันหลวงพ่อเท่านั้นประมาณนี้นะ นะครับก็อันนี้ก็ ขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะครับให้ท่านนะก็เรียนเอาไว้นะครับนะสำหรับท่านใหม่ๆก็ ที่ตอกย้ำนะครับนะใน กฎจรรยาบรรณก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมค่อนข้างที่จะ มากอยู่นะครับค่อนข้างที่จะมากอยู่นะ เรียกว่า ก็ต้องบอกกันว่ากันง่ายนะครับมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็ต้องบอกกันนะเป็นสิ่งที่ กฎจรรยาบรรณที่ทุกท่านต้องทราบว่ากันง่ายนะครับสำหรับท่านใหม่เก่าๆนะครับก็พอจะทราบกันดีอยู่แล้วล่ะนะ เอาละครับวันนี้ก็จะใช้เวลาสั้นๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับนะ ก็ที่ท่าน เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะก็ที่ผมได้ เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะมาให้ท่านได้รับชมนะถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมก็จะมีหลากหลายยุคด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีมีดยุคกลางก็ดีหรือจะเป็นมีดยุคปลายก็ดีนะ ก็ได้นำมาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ด้วยความหลากหลายนะครับโดยเฉพาะก็คือในเรื่องของมีดหมอ หรือว่ามีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุงหลวงพ่อกันและหลวงพ่อกวยนะ หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะก็ พยายามที่จะ นำเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะครับนะก็รับชมความหลากหลายเอาละครับวันนี้ก็นะครับผมได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ เป็นมีดถือว่า นะครับเป็นมีด ยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับเรียกว่าน้องอีดาบเลยนะครับมีดเล่มนี้นะ เป็นน้องอีดาบนะครับ ด้ามนะครับ และฝักนี้เป็นไม้ตาลนะนี่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นไม้ตาลนี่นะ ก็คงจะหาชมได้ยากนะครับมีดในยุคนั้นก็ ท่านนำไม้ตาลนะแก่นไม้ตาลนี่นะครับท่านจะเห็นดู เส้น มีความหยาบมากๆเลยทีเดียวนะ นี่นะครับก็เรียกว่านะ เอามาให้ท่านได้รับชมนะก็ที่สำคัญนั้นนะครับก็จะเป็น ศิลปะเขาเรียกว่าการตอกลายเป็นน่องสิงนะเป็นน่องสิงนะครับนี่เป็นเหล็ก ดำนะครับเป็นเหล็กชั้นดีนะเหล็กคล้ายๆเหล็กไหลนะครับนะคล้ายๆเหล็กน้ำพีอย่างเงี้ยนะ นะครับก็แต่การตอกลายนั้นเป็นน่องสิงนะก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะกลับให้ท่านได้ เห็นนะครับนะความ งดงามนะครับความงดงามของ มีดเล่มนี้นะครับนะ น้องๆอีดาบนะครับมีความยาวเฉพาะใบก็อยู่ที่10นิ้วกว่าๆรวมด้ามฝักแล้วก็อยู่ที่16นิ้วนะครับ16นิ้วนะ16นิ้วกว่าๆด้วยซ้ำไปนะครับนะเป็นศิลปะ เขาเรียกว่า ของช่างชาวบ้านนะ เป็นช่างยุคต้นเอางี้ก็แล้วกันนะเป็นช่างยุคต้นนะครับมีเล่มนี้สร้างขึ้นก่อนปี 2450 นะครับขึ้นก่อนนะสร้างก่อนปี 2450 นะ2450 ว่ากันง่ายนะครับนะนี่ก็นะ ที่สำคัญนั้นก็ตอกนะครับด้วยเต็มไปด้วยอักขระนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาชมกันว่า ตอกด้วยอักขระตัวไหนอย่างไรนะครับนี่ก็ผมพยายามจะ ไล่ให้ท่านได้ชมนะครับนะรายละเอียดโดยรอบก่อนนะ นะครับนะฝักผมวางไว้ข้างล่างนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในหน้าจอนะครับนะตอน ต้นนะครับตอนต้นนะอันนี้ก็จะเป็นปลายของมีดนะครับจะเป็นทรงมนทรงกลมนะ เป็นมนนะครับแต่ก็ช่วงปลายนี่ก็จะตอกเป็น นะครับเป็นช่อ ดอกบัวนะครับนะเป็นฉัตรว่ากันง่ายเป็นฉัตรนะแต่เป็นฉัตรลักษณะที่ ดอกบัวห่อหุ้มเอาไว้นะครับแล้วก็ฐานมาข้างล่างก็จะเป็นดอกพิกุลนะ นี่ก็นะครับเป็นสามฉัตรก็หมายความว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับนะ นี่ก็นะส่วน ลายตรงนี้ก็จะเป็นลายออกลายไทยนะครับนะ กลีบดอกไม้นะ เป็นช่อดอกไม้นะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็เหมือนกับ เขาเรียกว่านะครับนะเป็นนี่นะก็มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะ นะครับเป็นเหล็ก ชั้นดีเป็นเหล็กดำนะครับนะเป็นเหล็กดำนะก็ให้ท่านได้ นะเป็นเหล็กเหมือนกับเหล็กไหลนะครับนะสนิมก็ตามที่ท่านเห็นนะ จะ เป็นคราบไคลซะมากกว่านะครับเป็นสนิมละเอียดว่ากันง่ายนะครับนะการนี้ก็ บ่งบอกถึงมวลสารนะสมัยท่าน หล่อหลอมนะครับนะเหล็กนะ เป็นคราบไคลที่ซึมจาก ภายในสู่ภายนอกนะ นี่แหละครับก็ให้ขัดยังไงก็ไม่มีทางออกนะครับนะ นี่ก็ให้ท่านได้ชมนะ นี่นะครับเป็นมีดที่เรียกว่านะครับนะมีความงดงามมากเลยทีเดียวนะ นะครับเป็นศิลปะของช่างชาวบ้านนะหรือเรียกว่า ช่างยุคต้นนั่นแหละนะ พอพูดถึงช่างชาวบ้านหลายท่านก็เกิดการลังเลเอะสงสัยอยู่ก็อยากจะทราบว่าเป็นใครนะ จริงๆคำว่าช่างชาวบ้านนะครับก็เป็น รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายของ ช่างยุคกลางนะที่เราได้รู้จักกันอยู่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นช่าง ฉิมก็ดีนะแล้วก็จะเป็นช่างสอนช่างแม้นช่างไข่ช่างถิ่นช่างถมนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างยุคกลางที่สำคัญนั้นเป็นลูกเป็นหลานของ ช่างนะครับนะยุคต้นหรือเรียกว่าช่างชาวบ้านนี่แหละนะ ก็เรียกว่าเป็นพระบุรุษของเรานะครับที่ท่านได้พร่ำสอนนะครับช่างที่เราได้รู้จักกันที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะ ท่านเป็นผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทในเขาเรียกวิชาการตีมีดการสร้างมีดให้กับ ลูกกับหลานนะครับเรียกว่าถ่ายทอดเขาเรียกว่าเป็น จากรุ่นสู่รุ่นกันมาเรื่อยๆว่ากันง่ายนะครับรุ่นปู่ก็ถ่ายทอดมาให้รุ่นพ่อรุ่นพ่อก็ถ่ายทอดมาให้กับรุ่นลูกนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นเขาเรียกว่า ลายเถาวัลย์กนกนะครับแล้วก็จะมีช่อฟ้ากนกก็คือ สลับมาด้วยนี่นะครับนะ นี่ก็นะ ที่สำคัญก็อย่างที่ท่านได้เห็นนะครับว่า มีอักขระเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันนะครับก็ช่วงปลายๆนะครับ อันดับแรกให้ท่านได้อ่านในเรื่องของ ผิวของเหล็กนะครับนะหลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็จะเน้นให้ท่านศึกษาให้ท่านอ่านในส่วนของ เนื้อของเหล็กก่อนนะ แต่ถ้าท่านอยากจะดูภาพเต็มฝักเต็มใบเต็มด้ามนะครับนะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ผมเข้าไปนะครับนะก็พิมพ์คำว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99นะก็พิมพ์เข้าไปนะครับก็ สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมนะครับนะตรงนั้นได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นการตอกลายช่อฟ้านะครับช่อฟ้ากนกนะ นี่นะครับก็มีความงดงามมากในส่วนปลายของมีดนะครับนะ ส่วนปลายมีทรงมนนะครับทรงกลมนะ เป็นคล้ายๆอีดาบอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ก็ มีความยาวเฉพาะใบเนี่ยอยู่ที่10 นิ้วกว่าๆ10 นิ้วนิดๆนะครับ10 นิ้วนิดๆนี่ก็ พยายามให้ท่านได้ดูนะครับตรงนี้นะ นี่ก็ เต็มไปด้วยคราบไคลนะคราบไคลนะครับนี้เรามาดูนะว่านะครับใน อักขระที่ตอกเอาไว้นะครับเป็น อักขระอะไรนะ นะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับก็จะมีอักขระทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น5ตัวนะ เป็น5ตัวดูแล้วก็น่าจะเป็น พระคาถาพระเจ้า5พระองค์นะครับนะตัวข้างหน้านะครับตัวที่1ก็คืออ่านว่านะ นะครับตัวที่2อ่านว่าโมตัวที่3อ่านว่าพุทธนะครับนะ ตัวที่4อ่านว่าทาตัวที่5อ่านว่ายะนะ ถ้าอ่านใน เต็มๆนะครับก็ต้องอ่านว่านะโมพุทธายะนะครับเป็นพระคาถาพระเจ้า5พระองค์ก็ ถือว่าเป็นพระคาถาที่เป็นมงคลสูงยิ่งนะครับนะเหนือสิ่งใดบนโลกใบนี้นะ คำนี้นะครับประโยคนี้ว่ากันง่ายนะครับนะคำว่านะโมพุทธายะก็ ไปใช้ได้ตั้งแต่ ทางด้านเมตตามหานิยมนะครับไปยันโอนมหาอุดนะ จริงๆแล้วก็คือรายละเอียดนะครับปลีกย่อยก็ยังมีอีกเยอะนะครับนะ ก็ ถ้าใครอยากจะทราบรายละเอียดนะครับนะก็คือ จริงๆเลยนะครับนะ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับก็ ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีที่จะตอบให้ทุกๆคำถามนะครับติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นดีกว่านะครับผมต้องการให้ท่านก็คือ ได้โทรเข้ามาพูดคุยโทรเข้ามาสนทนากันว่ากันง่ายนะ นะครับนะติดตรงไหนก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาได้นะครับนะจะตอบทุกคำถามก็คือมีดที่เป็น อยู่ที่หน้าวิดีโอนะครับอยู่ในหน้าวิดีโอของผมเท่านั้นพูดง่ายเป็นมีดผมเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมีดของท่านอื่นนั้นก็จะไม่ได้ตอบนะก็เนื่องจากว่าผมเองก็จะไม่ไปเสียมารยาทในการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์นะ มีดของท่านอื่นนะครับนะก็เนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อพูดไปแล้วมัน ส่วนใหญ่มันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับนะ ต่อให้เป็นมีดของท่านเองก็ตามนะครับก็มีที่มาที่ไปเช่นเดียวกันนะ อันนี้ให้ท่านได้ เขาเรียกว่า รับทราบนะครับตรงนี้นะรับทราบกันตรงนี้นี่ก็นะครับพยายามจะ ชูในเรื่องของจุดสำคัญสำคัญให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ที่ผมนิ่งๆนะครับที่ผมวางมีดนิ่งๆเนี่ยส่วนใหญ่ต้องการให้ท่าน ดูในจุดสำคัญนะ ในเรื่องของฝีไม้ลายมือของแต่ละยุคของแต่ละช่างว่ากันง่ายนะ นะครับนี่อีกด้านหนึ่งนะครับนะอีกด้านหนึ่งนะก็ เรามาดูกันนะครับว่านี่เป็นน่องสิงที่ มองยังไงก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความเต็มไปด้วยมนต์ขลังว่ากันง่ายนะ ก็ผมเองจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะก็อยากให้ท่านเนี่ยก็คือ ลองดูด้วยสายตาของท่านเองนะครับนะผมเองก็จะไม่ได้บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นดีอย่างนี้สุดยอดอย่างนี้นะครับจริงๆผมบอกว่าดีก็บางท่านก็บอกว่าไม่ดีนะ เป็นเรื่องปกติในเรื่องของการมองนะครับนะคนเรา มองต่างมุมมองในสิ่งเดียวกันแต่รับรองว่าเห็นไม่เหมือนกันนะครับคำตอบไม่เหมือนกันนะ เขาเรียกว่า คนจะได้ของไม่ดีหรือว่าไม่ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองก็จะเป็นเรื่องสำคัญนะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า สองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ แต่ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาที่แหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเป็น เต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดเลยนะประมาณนี้นะครับนะก็เรียนท่านไว้นะ ทีนี้เรามาดูอักขระนะครับว่านะผมจะใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน20นาทีนะครับนะอีกด้านนี้นะครับก็จะตอกพระคาถานะครับนะผมดูแล้วทั้งหมดก็จะมีอักขระทั้งหมด9ตัวนะครับนะ ก็หมายความว่าตัวข้างหน้านี่ก็จะตอกคำว่าตัวอะนะครับตัวที่2ต่อว่าสังนะครับตัวที่3ต่อว่าวินะ ตัวที่4ตอกว่าสุนะครับตัวที่5ตอกว่าโลตัวที่6ตอกว่าปุนะครับตัวที่7บอกว่าสะ นะตัวที่8ตอกว่าพุนะครับนะตัวที่9ตอกว่าพระนะตัวพระนะครับนะ นะครับถ้าเราอ่านนะครับถ้าเราจะอ่านให้เต็มๆก็อ่านคำว่าอสังวิสุโรปุสะภุพะนะ นะครับก็เรียกว่าเป็น หรคุณ9นะครับหรือเรียกว่าเป็นพุทธคุณ9นะ เรียกว่าเป็นหัวใจนะครับของพระคาถาอีกนะครับนะ อีกบทหนึ่งนะถือว่าเป็นหัวใจของพุทธเจ้าเลยทีเดียวนะครับนะอันนี้ก็ เช่นเดียวกันนะครับนะก็เช่นเดียวกันก็เรียกว่าเป็น บทพระคาถาที่เป็นมงคลสูงยิ่งนะครับสูงยิ่งนะ ป้องกันในเรื่องของพูดผีปีศาจนะครับนะ หรือป้องกันที่แม้แต่ขั้นคนที่คิดที่จะมาคิดจะมากระทำย่ำยีนะ คิดจะมาทำลายนะครับแค่คิดก็ผิดแล้วว่ากันง่ายนะ ก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะครับนะนี่ก็ในเรื่องของพูดผีปีศาจวิญญาณร้ายแม้กระทั่งคุณไสยมนต์ดำนะครับนะ ต่างๆคนนี้นะก็ อาจจะไม่มายุ่งกับเรานะครับพวกนี้ได้เลยทีเดียวนะก็นี่แหละครับก็ เอามา บอกกันเขาเรียกว่าคร่าวๆนะครับหากท่านอยากจะ ติดต่อสอบถามนะครับนะ รายละเอียดต่างๆนะ ที่ อยู่ในนะครับนะเขาเรียกว่าเกี่ยวกับมีดนะครับนะแต่ละเล่มก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาได้นะครับนะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะอย่าเก็บคำถามอย่าเก็บ เขาเรียกว่าข้อที่ท่านติดแล้วก็สงสัยเอาไว้นะ ส่วนการมีดก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะ ก็เรียกว่าเป็นจุดที่รวบรวมมวลสารนะครับทั้งหมดนะครับที่หลวงพ่อนะครับก็ท่านมีแล้วก็บรรจุนะครับนะลงไปใน กันนะเช่นพวกเกศาของหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดต่างๆก็จะบรรจุเข้าไปใน กันเมื่อบรรจุเข้าไปปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี้แหละนะครับนะอย่างมีดเล่มนี้นะก็ที่ท่านเห็นอยู่ก็เรียกว่า นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่เป็นปื้นๆนะครับสีดำๆจะเป็นตะกรุดโผล่ออกมาสักนิดหนึ่งนะ ตะกรุดโผล่มาสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ เรียนท่านเอาไว้นะครับเรียนท่านเอาไว้นะ นี่นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเชือกนะครับที่รัดเอาไว้นะเป็นเหมือนกับเชือก สายสิญจน์อย่างนี้นะครับนะก็ อยู่มานานแสนนานเลยทีเดียวนะครับนะเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ ใช้เวลามานะครับก็คือ20กับ55วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชม ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันก็ อย่าลืมนะครับเข้ามาเขาเรียกว่าช่วยกัน ทำการเผยแพร่นะ แล้วก็เข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หรือเรียกว่าเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามว่ากันง่ายนะครับนะ ที่สำคัญก็คือท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อติดตามรับชมแล้วอย่าลืมนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้เด็ดขาดนะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นเลยนะครับก็ กดมาได้นะครับนะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 29 1496 ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่าน อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ